ฟุตบอลลาลิกาสเปนคู่ดึกคืนนี้ฮะมากันเวลาตีสามครับแอตเลติโกมาดริดนะฮะ เจอกับเรอัลบายาโดลิดภาพรวมๆครับแอตมาดริดได้เปรียบเยอะเลยนะฮะ ไม้กั้นนี่ตั้งเอาไว้ที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับถ้ายิงลูกหนึ่งก็หูขาด <laughs> ต้องชนะสองประตูแอตมาดริดอยู่ที่สี่ มีสี่สิบเก้าแต้มฮะก็มีข้างหลังหายใจรดต้นคอหลายทีมนะฮะเคตาเฟ่โซเซียดาด บีอาร์เอลห่างแค่สองแต้มเองพวกนี้เพราะฉะนั้น ต้องชนะไปเรื่อยๆครับเพื่อความปลอดภัยในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของตัวเองนะฟอร์มล่าสุดอย่างโหดนะฮะบุกไปชนะโอซาซูน่าห้าประตูต่อศูนย์ บายาโดลิดถือว่าทำได้ดีในช่วง restart นะฮะได้ไปสี่แต้มจากการบุกไปชนะเลกาเนส สองหนึ่ง แล้วก็กลับมาเสมอเซลตาในบ้านตัวเอง ศูนย์ศูนย์ แต่เทียบกับแอตมาดริดแล้วโอ้โหสู้ไม่ได้ฮะวันนี้แอตมาดริดจะให้ดิเอโก้คอสตาเป็นตัวสำรองบ้างนะฮะ ก็ดีเดี๋ยวลงมาในช่วงครึ่งหลังหรือครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็อันตรายนะฮะชูเอาเฟลิกกลับมา top form ครับ อาบาโลโมราต้า ไว้ใจได้ฮะ น้าแมวมั่นใจว่าแอตเลติโกมาดริดจะเข้าวินครับแล้วดูแนวโน้มแล้วสองประตูน่าจะมีครับผม